สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลจอยนะคะ วันนี้จะพาชมรถที่เตรียมส่งมอบก็คือจะเป็นรุ่น รีเจนเดอร์ เนาะ สองจุดสี่ ค่ะ ขับ สอง สีขาวมุกหลังคาดำ สีขาวมุกราคาขายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสามพัน บาทค่ะ ในส่วนของยางที่มากับรถนะคะ จะเป็นยางดันลอปนะคะ ขนาด สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะคะ ตกแต่งโลโก้ Fortuner นะคะ โลโก้สีดำ ในส่วนของโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายนนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ขอย้ำนะคะ เฉพาะเดือนมิถุนายนเท่านั้น